Little little monster
Family.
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 Smiley จอมซนวุ่นวาย Sonya ร่าเริงสดใส ไซโลรอบรู้กว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอนอยากแต่งหน้าแบบคุณแม่จัง
อยากแต่งหน้าแบบคุณแม่มาตั้งนานแล้ว
Sonya แม่กลับมาแล้วจ้า ลงมากินของว่างสิ แม่ซื้อเค้กสตรอเบอรี่ของโปรดลูกมาด้วยนะ
แย่แล้ว คุณแม่กลับมาแล้ว
แม่ว่าจะลองหาสูตรมาลองทำดูบ้างนะ เอาไว้หนูมาช่วยแม่ทำด้วยนะลูก แล้วพี่โซล่าเขาไปไหนเนี่ย เขาบอกลูกหรือเปล่าจ๊ะ อ้าว Sonya หืม Sonya ไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ย
<laughs> ล้างไม่ออกเลย ยิ่งล้างยิ่งเลอะหน้าเละไปหมดแล้ว
อ้าว มืดเลย โอ้ยไง
Sonya เป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> ฉันขอโทษนะ อืม
โห
อืม <laughs> โอ้ย <laughs>
อย่างหากลิ้งจริงๆ
โอ้ย <laughs> โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หยุดหัวเราะไม่ได้
ตลกจังเลย Sonya
หน้าตาเธอตลกมาก ไม่อยากรู้ว่าเธอชอบแต่งหน้าตลกตลกด้วย
<laughs> ค่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยว Sonya
แย่แล้วสิพวกเรา เอาไงกันดีเนี่ย
อืม
เพราะนายนั่นแหละสตรอง หัวเราะซะดังลั่นเลย
อืม อ้าวไงมาโทษฉันคนเดียวเล่า นายก็หัวเราะนะ สมอลลี่
สวัสดีเด็กๆ
อืม
เล่นอะไรกันอยู่เหรอ เอ๊ะ ทำไมทำหน้าตาจ๋อยสนิทกันสักขนาดนั้นน่ะ
เออ
อืม
คือว่า
อืม อย่างนี้นี่เอง ไม่มีใครชอบโดนหัวเราะเยาะหรอกนะ พ่อว่า Sonya เขาคงจะอาย และก็เสียใจมากๆเลยนะ ที่หน้าตาเลอะเทอะ แล้วยังโดนเพื่อนๆหัวเราะอีก
นั่นสินะ ถ้าเป็นฉันโดนแบบนั้น ฉันก็คงจะเสียใจเหมือนกัน
ถึงแม้ว่ามันจะตลกมาก
อืม
ก็ต้องอดทนไว้สินะครับ
ไม่รู้ Sonya วิ่งหนีไปไหนแล้วเนี่ย
พวกเราลองไปหาที่บ้านดูไหม
ถ้าไปขอโทษตอนนี้ Sonya จะยอมยกโทษให้ไหมนะ Sonya แต่งหน้าแปลงโฉม คิดออกแล้วฉันมีวิธีแล้วล่ะ
เอ๊ะ
เอ๋ ฮะ
ทุกคนตามฉันมาเร็วเข้า รอฉันด้วย
รอด้วย
ฉันไปด้วย
อืม เอ๊ะ อ้าว
คุณแม่คะ พวกเพื่อนๆก็หัวเราะหนู
พวกเพื่อนๆเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหัวเราะหรอกนะ
หนูขอโทษนะคะ ที่แอบเอาเครื่องสำอางของคุณแม่ไปเล่น
ลูกยังเด็กอยู่ยังไม่ถึงเวลาจะใช้เครื่องสำอางนะรู้ไหมเอาไว้รอเป็นผู้ใหญ่ก่อนนะจ๊ะดูสิหน้าตาเลอะเทอะไปหมดเลย ลูกรู้ไหม Sonya พวกเครื่องสำอางของแม่ล้างด้วยน้ำเปล่าน่ะมันไม่ออกหรอกนะ
จริงเหรอคะ มีหน้าหนูยิ่งถูมันยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่เลย
ไปกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีให้
ค่ะคุณแม่
อืม
น้ำมันมะพร้าวใช้ล้างหน้าได้ด้วยเหรอคะเนี่ย อุ๊ย รู้สึกคันๆค่ะคุณแม่
ก็ลูกยังเด็กอยู่ผิวยังบอบบางแม่ว่าลูกคงแพ้เครื่องสำอางน่ะ
จ๊ะเอ๋ อืม
เออ
ฮะ
อา
<laughs> พวกนายหน้าตาตลกมากเลย <laughs> ตลกจริงๆ
อา อืม
Sonya พวกเรามาขอโทษนะ
ที่เมื่อกี้นี้ พวกเราหัวเราะเธอ
อย่าโกรธพวกเราเลยนะ
พวกเรารู้แล้วล่ะว่าการสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นมันไม่ดี
ฉันไม่โกรธแล้วล่ะ
เย้
เย้
อืม
เด็กๆจ๊ะเข้ามากินขนมกันก่อนสิ
อา อุ๊ย ขอโทษครับ
สตรอง นายเนี่ยทำพวกเราขายหน้าอยู่เรื่อยเลย
อืม
งั้นพวกเราขอรบกวนด้วยนะครับคุณแม่
เชิญเลยทุกคนยินดีต้อนรับจ้ะ